ครับมาดูความพยายามของ ร็อกกี้ครับอีกฝั่งหนึ่ง เทดินไม่ลงครับยก2รอบแล้ว ดินไม่ลงจากรถ อันนี้ก็น่าจะลอยครับดินแบบนี้ นะ มองจากตรงนี้ เป็นภาพดูจากด้านหลังแล้วกัน นะครับน่าจะยกสูงพอสมควรนั่นนะ เอามาดูความพยายามของร็อกกี้อีกรอบนึงครับยกไปแล้ว2รอบ ฝาท้ายไม่เปิดดินไม่ลงเอามาดูเปลี่ยนที่เทครับ กำลังให้สัญญาณกันอยู่ เอามารอดูครับรอบนี้ น่าจะไม่เปิดเหมือนเดิมฮะดูแล้ว ดินมันน่าจะดูดติดกับกระบะแล้วดูแล้ว น่าจะลอยเหมือนเดิมครับไม่ลงขนาดนั้นโอ้โห <laughs> เอา เป็นครั้งที่3ครับเนี่ย เปลี่ยนที่แล้วก็ยังเหมือนเดิมครั้งนี้จะลงเองได้ไหมดินไหลมาทับท้ายแล้วไม่น่าลงเองได้ครับดูแล้ว เอาลงอยู่ ลงนึกว่าไม่ลง ยังลงได้อยู่ แต่ว่าดินไม่ลงครับนะ <laughs> เป็นครั้งที่3แล้วครับรอบที่3แล้วไม่ยอมลง มาโตมาดูเพื่อนเขาเทบ้างครับว่าจะลงไหม เอ้าอ้วนนี่ลอย <laughs> โอ้ถ้าอยู่ข้างหน้าน่าจะเป็นช็อตเด็ดมากเลยแต่ว่า ดูแล้วเดินไปไม่น่าทัน ส่องเอาจาก <laughs> ว่าจะเดินลัดไปนี่คงไม่รอดนะครับดูแล้ว <laughs> เอาครับน่าจะโอ้โหยกสูงมาก ดินนี่กดท้ายเต็มๆแล้วครับเที่ยวนี้
เจียเลยเจียเลย เจียยิงนั่นฟันล่ะ
มาแล้วครับไม่ไหวครับยกอยู่3รอบดินไม่ยอมลงครับ กำลังเดินทางมานี่ครับ มาหาเจ้านี่ครับ PC 200โคมัสุ ตัวช่วยที่พึ่งสุดท้ายครับคอยดูครับ ร็อกกี้คันที่ยก3รอบแล้ว ดินไม่ลงครับเดินทางมาถึงแล้วมารอดู ถ้าเป็นคนก็เกิดอาการท้องผูกครับขี้ไม่ออกว่าอย่างนั้น ต้องอาศัยตัวช่วยครับยกอยู่โน่น3รอบไม่ลง ฝาท้ายรู้สึกว่าจะสั้นกว่าเพื่อนนิดนึงครับ พอเจอดินก้อนใหญ่เข้าไปก็ เทออกยากครับ อ่ะปรึกษากันก่อน อ่ะถอยใหม่ครับเพราะว่า ดินมีแต่ ขี้โคลนครับต้องโยนไปให้พ้นทางครับเพราะว่า ทางตัวนี้จะใช้เป็นทางในการ ถอยไป ส่งดินไปเทให้ได้ไกลๆครับก็เลยเปลี่ยนลายใหม่ ไปฝั่งโน้นนิดนึง อ่ะ เห็นยกมา3รอบแล้วครับดินไม่ออกครับ ต่อเลยครับเจ้าโคมาสุพร้อมแล้ว ยกเลย เป็นครั้งที่4ครับ ยก ลงแล้วทีนี้ ครับโกยลงไปบ้างแล้วเป็นรอบที่4ครับ น่าจะปลอดภัยครับรอบนี้ เอาพี่เถอะ เอาครับไม่ลง โอ้